แหวนแหวน ปวริศา กับสถาปัตย์เก่าแก่ที่สเปน แค่เห็นก็อยากจะตามรอย ช่วงนี้หลายคนต่างวางแผนไปเที่ยวต่างประเทศกันยกใหญ่ สาวแหวนแหวน ปวริศา เพ็ญชาติก็เช่นกัน ขอเว้นวรรคงานพิธีกร งานบริหารแบรนด์ PAVA งานดูแลธุรกิจนำเข้ากระเบื้องของคุณพ่อ และงานสอนนักศึกษาไว้ชั่วคราว เพื่อควงหวานใจไปท่องดินแดนแห่งสถาปัตยกรรมเก่าแก่อันสวยงามอย่างบาร์เซโลนาประเทศสเปน ซึ่งแต่ละที่ที่เธอไปล้วนสวยงามจนแทบอยากจะตามรอยสักครั้ง ทั้ง The Palace of Catalan Music Casa Mila นอกจากนี้ยังมีภาพที่เธอถ่ายกับ The First Masterpiece of Antoni Gaudi นี่เป็นเพียงส่วนน้อยนิดที่สาวแหวนแหวนเธอเอามาโพสต์ให้ชม ถ้าลงทั้งหมดที่เธอได้ไปเที่ยวชมมีหวังเราได้ดูกันแบบจุกๆแบบไม่ต้องไปเองกันเลยทีเดียว